ทำอะไรจ๊ะเขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ย
ทำไม่รู้ครับตุงคิงค่ะ
ทำตุง ตุง ฆ่าคิงตุงฆ่าคิง ไม่ใช่สิงไม่ใช่ตุงของคิงนะ ถ้ามีตุงของคิงก็ต้องมีตุงของฮานะ โอ้โห
เสร็จแล้ว
สุภาพบุรุษทองไร้ครับตัดตุงอย่าง ตั้งใจทองไร้ทำได้ไหมดูที่โชว์หน่อยครับ
นี่
โอ้สวยมากสวยมากใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้เท่เท่เท่โอ้รูปเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ เหมือนเจ้าของเลยครับ เจ้าของเป็นยังไงนะตุงเป็นอย่างนั้นนะ
เอามาให้ป้าพอตอยว่า ใครจะได้ทำใหม่พ่องอันนี้ตัดใหม่อันนี้เอากระดาษไปแปลงใหม่ อันนี้ผ่านมาอยู่ตั้งแพ้ นี่ผ่านมาอยู่ตั้งแพ้ ผ่าน
เย้ใช่แล้ว ทำไมเหรอ
ตัดใหม่
ไปกินน้ำไปที่ไหน
ผ่าน อันนี้ เดี๋ยวไอ้ ของผม
สวยไหมครับ
ตัดใหม่ปะ อันนี้ตัดเลย
เนี่ย นี่นะ
สวยมากจ้ะ
ของครูอ้อยไม่มีคอเสื้อเลย
ไอ้ของ อันนี้
อันนี้
ได้ลูก เอาเกียร์ใส่สวยนี่เนาะอันนี้ผ่าน
อ๋อแบบมีคอเสื้อ
อันนี้มีคอเสื้อ
อ๋ออันนี้ก็สวยอันนี้สวยมาก
อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย
อันนี้ผ่าน
ผู้ชายกับผู้หญิง
เหรอ
อันนี้สุดยอดแบบก้อยเต้ไหน อันนี้หัวใจมันมาเป็น เดี๋ยวเนาะ อ่ะ อันนี้ครูจะตบตรงนี้หน่อยเดียวนะ เพื่อนเนี่ยกันพอตบตรงนี้นิดเดียวมันก็จะออกมาเป็นอย่างอี้
เป็นลายไหม
เป็นลายนะพอได้ลายแล้วป้าจะแจกกระดาษ จะแจกปากกาเขียนผ้า ใช้ปากกาเขียนซีดีเขียนได้เลยเพราะว่าทดลองละมีคุณสมบัติต่อปากกาเขียนผ้า
กี้กัน หมดแล้วอ่ะ
แต่งเลย
ไหนดิ
น้องลูกน้องผู้หญิงมันหัว
มีไหมกินน้ำนี่ไง แบบเนี้ย
ต้องใช้สมาธิเนอะ ฝึกสมาธิ
เขาไอ้แค่สีดำของนั่นไง
แล้วเอามาให้ครูหนึ่งอัน
ผู้ขามันฉีกนิดเดียวยังไม่เสร็จ
เบาๆบัสเบาๆ รอบๆนะรอบๆดอกอะครับ
เอาไปเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ ก็ผมก็ นี่เลยเขียนตามนี้เลยเร็วรีบไปเอาเมจิเขียน สมาธิครับ
มาเลย
ปากกาครับ ปากกา
ไปเขียน
กระดาษด้วยครับ
ไปเลย
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังน่ะ อ่ะห้อยคอขอโทษ นะเดี๋ยวคุณมันแบบให้ออกเดี๋ยวอ่ะ
ไปแล้ว
เป็นลายแท้
ครับเขาพาตรงไหนครับ
โอ้บัวเงากับสวยเฮ้ย
เงา
เข็มดูบนเนี่ยเจ๊ครับเข็มไว้ตรงไหน